สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ ภารกิจต่อไปมัดถัง ก่อนที่จะมัดถังนะคะ เราก็ จะมา แกะโต๊ะนะคะที่ คุณติ๊กกี้นะคะ มอบให้เวลาทำโรงทานฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะ ก่อนเนาะเพราะว่าลุงช่างบอกแกะเลย ตอนนี้วันนี้เราก็ มีผู้ช่วยนะฮะที่อยู่กับเรานะ ตั้งแต่ เราได้ทำความรู้จักกันเนาะก็คือ น้องเมษาเป็นหลานของพี่อ้อยนะคะ อ้าวหนูจับลังไว้นะคะ เดี๋ยวป้าแอนจะดึงโต๊ะ นี่ โอเคกระดานลังเอาไปไว้ที่รถเลยค่ะ กระดานลังไว้ที่รถเลย เพราะว่าเราไม่ถ่าย นี่ค่ะ เราก็จะกางให้ FC ทุกท่านได้เห็นนะคะ ว่าโต๊ะ คุณติ๊กกี้นะฮะ โอ้โห เป็นสปริงฮะทุกคน อุ้ยน่ารักดีเนาะ เขามีสปริงฮะ นี่สปริงตรงนี้ มันยืดเลยมันยืดเลยนะนี่ นี่ ค่ะทุกคน โอเค ไปเดี๋ยวเราก็จะหันหน้าไป ที่ถังขยะก่อนนะ ไป วันนี้เราก็จะมามัด ถังขยะนะคะเขาเรียกว่าป้องกันน้องหมา นะคะ คว่ำถัง เขามีเชือกฟาง วันนี้เราก็จะมีเชือกฟางมา ผู้ช่วยเรา ถือฟาง เราจะมีหู เราต้องหาหูมันก่อน มา เราจะเอาเชือกฟาง ใส่หู มัด เราจะดึงมันไว้ นะ ดึงในหูด้วย ดึงในถังด้วย แล้วเราจะไปมัดกับตรงนี้ นี่คือวิธีนะฮะ เราไม่อยากให้หมามัน ทำถังล้มนะฮะ เฮ้ย เราต้อง แกะดึงหูด้วย
มีเชือกอีกอันหนึ่งอยู่ ไม่เละ
นี่นะทุกคน
ระวัง
เดี๋ยวเราต้องดึงไว้ก่อน ดึงให้มันแน่นแน่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งนะ ปึ๊บ
แน่นเปี้ย
โอ้แน่นเยอะเลยพี่น้อง นี่คือวิธีของเรา รับรองไม่ล้ม
นี่นะ ขยะเต็ม
ฮะ
ขยะเยอะอยู่นะ
ยังไม่เต็มค่ะ
ตั้งแต่เมื่อเช้าที่เรามีงาน ทุกอะไรเลย แต่ทางสีฟ้าไม่มีหูนะ
เดี๋ยวทางที่ฟ้างูหูเรา
ใช่
ก็มีวิธี ใช่ โอ้โห
เอาอ้อมถังแล้วก็มัดเลย
<laughs> โอเคได้แล้วหนึ่ง ไปทางที่สองต่อกัน โอ้เขามาลงถังน้ำแข็งไว้แล้วนะคะที่โรงทาน ไปแช่น้ำ ไป วิธีที่สององค์ถือด้วยค่ะแป๊บนึง เราต้องเอาอันนี้ออกมาก่อนไม่งั้นเราจะ ถ้าเรามัดไปปุ๊บมันจะ ไม่ได้แล้ว ปล่อยเชือกมา ปล่อยเชือกมา ปล่อยเชือก นี่ ตัดตรงนี้ก่อนเลยตัดเลยตัดตรงนี้เลย
ไม่ขาด เก็บไม่ขาด
ไม่ขาดแล้วครับครับครับ
ฟันผุเยอะเลย
โอ้โหแน่นเลยครับพี่น้องเปรี้ย
หมาไม่ทำล้ม
รับรอง ไม่ล้มแน่ ไปทางไหนต่อพี่น้อง
ต้องไป
ได้สองแล้วตรงนี้ถังใหญ่เราต้องไปทางนี้ นี่ เราก็จะวุ่นวายวุ่นวายอยู่แถวแถวโรงทานนี่แหละพวกเราสองคนนะพี่น้อง นี่นะผู้ช่วยเราวันนี้ เห็นหูไหม
มีหูอยู่ด้านเดียว
ไม่เป็นไรเรามีวิธีมา โอเค ดึงอันนี้ไว้ไม่ใช่ดึงให้มันแน่นๆก่อน ดึงทางนู้นดึง ดึงไว้ดึงไว้ทางนู้น เดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ว่าเราต้องดึงอีก ทีนี้เราก็จะมาใช้ตัวนี้ดึงไว้ก่อน มาแล้วใครนำอะไรมา สวัสดีค่ะคุณแย่คุณยาย โอ้ชาวบ้านสันติสุขนำอะไรมาให้เราเนาะ
เดี๋ยวว่าเห็นเนาะ
เป็นจังไรพอเห็นนี่
ตอนนั้นก้างขาก้างขาลงกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ งานเพิ่งเริ่มจริงๆวันไหนครับ
วันที่9ค่ะ
วันที่9 ใช่ไหม
วันที่ 9แต่ถ้า วันพิธีก็เป็นวันที่10 วันที่9เขามีโต๊ะจีน
อ๋อ มีโต๊ะจีนมีโรงทาน
ตอนเย็น
บ่มา
ใช่ไหม
โรงทานวันที่10ค่ะ
วันที่10
เอา
ใช่
ใช่ไหมอ๋อโต๊ะจีนนี่เป็นของใครครับเนี่ย
ตัวกินเฮาสิบ่ได้เสีย
ซื้อค่ะ
อ๋อ
เงินกินบ่
ซื้อ FC ซื้ออะไร
ซื้อ อ๋อ
โต๊ะจีนไม่ได้เสียเงิน
เงี้ยค่ะก็
ถ้าเกิดเราจะมาเราก็
กินบ่
โอ้ยเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวก่อนคุณแม่คะเดี๋ยว
อะไร อะไรอะไร
เราต้องช่วยยกค่ะ ไป นี่ค่ะคุณแม่มาจากบ้านสันติสุขนะคะ ไปแล้วสาวน้อยสาวน้อยมาเอาเก้าอี้ออกก่อนลูกเดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปจัดตรงนี้
เดี๋ยวเห็นนะเอ้า
จ้ะ
คือบ่มีคนมา
ที่มาส่งน้ำบอกหรือว่ามาดูน้ำ
มาดู
เอาพี่ออกมาตรงนี้
ดูวันงานว่าผมจะได้เก็บพระเหลืองนะ
อ๋อ
ตาจังไหนจังบ่
วันไหนแต่ไม่รู้ว่างานเป็นวันไหน
อืม จ้าจ้า
จ้า
วันที่11ก็
ว่าดี
ไม่รู้เหมือนกันถามพี่อนุวัฒน์ดิ
ว่าดีเอาบ่อยู่กับบ่อยู่ไผสิกล้าแนมเข้ามาสิพารถล่มเนาะ
เออ เอออะ
พาตะจ้องรถ
นี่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 ย่าชิ
จ้าฝากเลยจ้า
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
อันหัวชิไข่จนเดี๋ยวนี้ก็ยังใส่อยู่หัวชิไข่จะเอามาจ้ะ
ย่าชิ ย่าชิ มาแล้วจ้า
เอา อันบ่ทันได้บ่ทันลอกเด้
โอ้
มาเออ
เพิ่นนำมะกอกมา
เออ
ดูกล้องเลยดูกล้อง
เอา
มะกอกมาจ้ะ
ยันมันจังไงเบิ่ง
แล้วก็อันนี้อะไรครับไปกุ้ยช่ายบอก
นั่นนั่น เออยกขึ้นยกขึ้นย่อย่อย่อเอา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 มันจะนั่นมัน
โอ้ผักแป้นผักแป้นผักแป้น ได้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่เอาออกมาเรียก
เราโชว์นิดหน่อย
ถ้าพักแป้นที่ป้าแตนถามเหมือนเจ้า
นี่ผักแป้น
ไม่ คันส้มเด้อบ่คันส้มกับพัด
หรือผักกุ้ยช่าย
เอาย่อมาจิทำความสะอาดซอย
โอ้
ท่านได้เมีย
ค่อย
ปาดปลาแล้วก็มาเลยเด้นี่
ค่อยคืดอยู่ว่าอันเจ้าไม่มาบ่เอาตะไคร้มาสนะ
เอาจังว่าอยากมาถามว่าเอาตองเอาหยัง
ท่านพระครูมา ท่านพระครู
มีหยังอีกนี่มีหยังอีกนี่
ไปเทศมื้อนี้แม่
ผัก
เพิ่นเลยว่าพระครูเพิ่นสิ
ผักหอมเป
อันนี้เอามาให้ก้อยสันตัว
อันนี้ผัก
เอาหยัง
ขะแยงหอมดอกขะแยง ยามฟ้าแรงค่ำลงมา
แม่ออกไปถามเบิ่งว่าซั่นท่านพระครูเพิ่นก็สิมาเฮ็ดโรงทานนำอยู่
โอ้ย FC ผักขะแยงเสียบใบหูจะหอมตลอด24 ชั่วโมง
โอ้ยเอาไปเกี่ยวเขา
อันนั้นก็กิน
นี่ค่ะนี่คือผักอะไรคะ
ก้านจองจ้ะ
กางจอง
ภาษาไทยเขาว่าอีหยังล่ะ
บ่หูเลย จ้ะขอบคุณนะคะคุณแม่
จ้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำงานของเราก่อนเด้อแม่จ๋า
จ้า
ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะจ้ะ ไปนะน่ารักมากเลยค่ะ ชาวบ้านสันติสุขนำของมาให้กับโรงทานนะรายงานเราก็ยังไม่เสร็จนะพี่น้องพอดีมันมีหูอันเดียว เราต้องหมุนก่อนปล่อยมาเลยค่ะ ปล่อยมาเลย เราจะโอบไว้ เพื่อมาให้มัน เราจะโอบไว้อ่ะตัดเลยตัดมา ตัดเลยค่ะโอเค รับรอง ไม่ล้มแน่ เออ
หอมอยู่ไหมอ่ะ
ฮะ อะไรหอม หอม รับรอง อยู่หมัดพี่น้อง ไม่ล้มแน่ดึงยังไงก็ไม่ล้ม ไป ไป
ไม่ล้มจริง
<laughs> แน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ยวิธีเรา ไป อ้าว แน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ยวิธีของเรา มา
ด้านนี้ไม่มีหูอีกแล้ว
ไม่มีหูอีกแล้วพี่น้อง มีหูข้างเดียว มีหูข้างเดียว ล้อมมันก่อนล้อมก่อน ล้อมถังไว้ก่อน โอเค ตัดมา ตัดตรงนี้ ยาวไป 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 เอาตรงนี้ก็พอ ตัดเลย
ไปยาวไปยาวไปยาวไป ช่วยกันตัดยาวไปยาวไป มันประมาณแขนหนูยืดเลยอ่ะ อันนี้มันประมาณแขนหนูยืดเลย
นี่เหรอ โอเค
โดดทำที่โดดเชือกเล่นได้ไหมเนี่ย
โอ้ยหัวเพิ่นนั่นแล้วไปเบิ่งเด้อแม่เอ้ยนี่สวยงามเด้อ
อ้าว
ลองดึงดิ
โอ้ เนี่ย
หมาถีบก็ยังไม่ออกอ่ะ
<laughs> อ้าวไปต่อกันเลยพวกเรา
แหม เดี๋ยวอีกเอาอีกสอง
มีสองหูเลยนี่
ซึบไป แล้วก็ปล่อย
โอเคตัดตรงนี้เลยนะ
โอ้ย
ตัดสั้นเลยเออ
ฟันผุเยอะเลย ไป อ้าวเรียก มันจะไม่คอแห้ง
อืม
อันนี้มันจะแข็งแรงไหมเนาะ
มัน
ว่าแต่ไม่ค่อยแข็งแรง
ได้ มันดึงไม่ได้มันจะคว่ำไม่ได้
แต่ที่รู้ยกได้เลยจะทำมือสั่นผมยังไม่ได้เลยอ่ะ
ไป ไปพวกเรา เราต้องไปลากถังมาไว้ตรงขาเต็นท์ เราถึงจะผูกได้
ก็ปลูกจากต้นไม้ก็ได้นี่
เดี๋ยวต้นไม้ก็
เพราะเราปลูกแน่นใช่ไหม
เดี๋ยวหมามันดึงไปต้นไม้ก็จะล้ม ดึงหนูต้องดึงตรงนี้ตึงๆเออ โอเค ไหนดูดิ มาตัดนี่ ตัดนู้นเลยตัดนู้นเลยเออ
มีหูเดียว
โอเค
อ้าวทำไมหูมีสองหูแล้ววะเนี่ย ทำไมหูมีสองหูแล้วเมื่อกี้หูอยู่ด้านนี้ วันนี้เชือกฟางหมดแน่ๆ
เนี่ยทำเลย นี่ เออทำเลย ทางก็ไม่ใช่ทางแล้ว
เชือกฟางเหลือแค่เนี้ย
นั่นไงอยู่ที่โต๊ะอีกไม่ใช่เหรอ นะลูก อยู่ที่โต๊ะอีกไม่ใช่เหรอลูก เออ ได้ ได้
เชือกฟางเหลืออยู่ อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้
หืม
โอ๊ย เอ้า
เป็นยังเลย เออ
งงด้วยกัน
อ๋ออันนี้มีสองหูนี่
จากลุงละบา
ปล่อยมัน
ได้เลยไม่เป็นไรเพราะว่า เอาเลยเดี๋ยวมันไปอ่ะ
เอา อ่ะจับตรงนี้ นี่เลยเออ
เจ้า เจ้า
เดี๋ยว
แววแวว เจ้าแวว ไปที่อื่นกันต่อเลย
บ่มีไผจะคนร่วมสีเดียวกัน เมื่อแรกก็เห็นแม่แอนอยู่หัน เดี๋ยวก็มาฮอดบ่เห็น จ้า
สีอะไร สีอะไรต่อสีฟ้าได้ยัง สีฟ้ายังนี่ ยังเด้นี่
สี
สีฟ้ามีหิ้วไหม
ไม่ได้หมายถึงสีฟ้าที่หมายถึงสีฟ้าโน่น
มา
ไปวิ่งเรือเชือกฟางกัน หนูก็เมื่อยเหมือนกันนะขอบเชือกฟาง
อะไรนะ
หนูก็เดินเมื่อยเหมือนกัน
ฮัลโหล โอ้โห
เดินไปเดินมาวิ่งไปวิ่งมา
เดินไปเดินมารับผ้าค่ะ
วิ่งไปเอาเชือกฟางเอ้ยลืมเชือกฟางหนูก็วิ่งกลับไป แล้วก็เชือกฟางอีก เลยไม่วิ่งกลับไปไม่เลย ได้ไหม เราก็จะ ขอบแค่มา ไม่ นี่มีถังเนี่ย มัน อ๋อ สองถัง ทองถัง สองถัง สองถังสองถังสองถังถัง
ตัดเลยนะ
ฮะ
ตัดเลย
ตัดตรงไหน
นี่ตัดเลยยาว นี่ตรงนี้เออตัดเลย ชับชับชับใช่
เราก็จะไปกันต่อเลย
ไปกันต่อเลยเหลืออีกสอง
ขาดเลย
ใช่แล้วไป
เราจะไปตรงนั้นหรือตรงนั้นก่อน
ไม่เอา ไอ้ทั้งใหญ่นั้นมันล้มไม่ได้หรอกถ้าล้มแล้วทับเลย <laughs> โดนทับมา เหลือสองเหลือสอง
อย่าลืมไว้ที่เจอกัน
เหลือสองแล้ว
เฮ้ยเหนื่อย
นะ ตรงเมษาบอก ฮ่าเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว นะ โอ้เสร็จหมดพอดีเลยเชือกเรา
ไม่เหลือให้หนูเล่นตีลังกาไม่ใช่
ไม่เหลือไม่เหลือ เล่นอะไรนะ
ไม่ใช่ตีลังกาเล่นโดดเชือกเออใช่
กระโดดเชือกอ่ะ
หนูทำแบบนี้แหละเวลาอยู่บ้านเว้ย
ไม่น่าหนูนึงผม
หนูอ้วนจะตาย บางครั้งก็ตีลังกาเล่น ไม่รู้จะทำอะไรว่างๆไม่มีอะไรให้ทำก็ไปตีลังกาทำเชือกเล่นไปแอบเอาเชือกแม่มาเล่น
น่ะ
<laughs> ก็ไม่มีที่ตีลังกาก็ไปแอบเอาเชือกแล้วไปหาไม้มาแล้วก็ทำ
อืม อืม
บางครั้งก็เอาเชือกม้วนๆด้วยกัน
อืม
เอาลูกออกจากปึ้ง แต่แม่ไม่เห็น
มาตัดหน่อยลูกตัดเลยเลย ชับชับชับ โอเค
พอดีหมด ไปตีลังกาเล่นก็ได้ ไม่ถึงขาเพราะหนูมีของเล่นเยอะ มีไอเดียตั้งเยอะ หนูเคยเอาไม้ยาวๆแล้ววันนี้ก็ไปไม้ที่มันงอได้หนูไปงอแล้ววันนี้ก็มาโดดเลย
อืม
แต่ที่นี่ยังไม่มี บางครั้งก็
ไป
อีกสามครั้ง ทางนั้น
อีกทางเดียวอีกทางเดียว
อ๋อไม่มองตอนแรกหนูมองเห็นแต่ทางนู้นกับทางนี้
ยังไงทางนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวให้หนูยืน เอ๊ะน่าจะเหลือนะ
มา
นี่คือ นี่คือ
มันอยู่ที่เลย เอาหน้าหัวมันอยู่ที่เลย
มันอยู่ไหนล่ะ
เอาหัวมันอยู่ที่เอาตัดเลยตัดเลย
เดี๋ยวจะสีแดง เดี๋ยวจะใหม่ไปเจอหัวมัน
โอ้มันไหว
ตัดตรงไหน
เดี๋ยว
แย่เหลืออยู่ แอนเหลืออยู่
ยังมาเลียวดิ
เอ้ามันไม่ติดกับเสาอ่ะ
ยังหามุมอยู่
โอ๊ยตาย
โอ้ปัดเถอะ หนูกับลูกกับแต่ว่าแกกินคือกันนะจ้า
แล้วอีกกี่ครั้งหมดแล้ว
หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะขอบคุณ FC ก่อน และแล้วภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณกับ FC ทุกคนนะคะ อย่าลืมไปชมคลิปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาหยิบคิ้ว อยู่ตรงไหนอะ